เริ่มกันได้หรือยังคะเนี่ย
เริ่มได้แล้วค่ะ
อ๋อเริ่มได้แล้วเหรอคะปีนี้นะคะ 2021 เราก็เริ่มต้นจากการฉีดน้ำแร่ตัวนี้เลย La Roche-Posay ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือชอบมากเลย คือสเปรย์ละเอียดแล้วก็มันมีแบบ benefit ค่อนข้างดี ซึ่งเป็นเวชสำอางนะครับ เป็นแบรนด์ดังของฝรั่งเศส ลดการอักเสบแล้วก็ควบคุมความมันเติมความชุ่มชื้นนะคะ เสร็จแล้วก็ฉีดอีกตัวตัวนี้คือชอบมาก YSL ตัวนี้เป็น Top Secret Mist นะครับ ฉีดก่อนแต่งหน้าระหว่างแต่งหน้าแล้วก็หลังแต่งหน้าเติมความชุ่มชื้นระหว่างวัน สเปรย์นางเลิศนางสามารถกดได้ยาว เสร็จแล้วก็จะเหมือนเดิมตัวนี้ก็คือ Pure Shot ที่ใช้กันมายาวนานแล้วก็ขายดีมาก ราคาน่ารักมอบความชุ่มชื้น แล้วก็ยับยั้งในเรื่องการเกิดเม็ดสี ก็ในส่วนของ moisture คิดว่าแค่นี้พอ เพราะจริงๆน้องบัวเป็นคนผิวดีมาก เราก็จะลง Illuminator เนื้อ oil แล้วก็เป็นตัว primer ในหนึ่งเดียวโซเอวาตัวนี้คือแบบดีมาก เราก็จะผสมกับตัวนี้เลยของเคเดโปควบคุมความมันด้วยแล้วก็เป็นกันแดดด้วยนะคะ ผสมไปเลยลงไปให้ทั่วหน้า เวลาเราลงในลักษณะของ Luminator แล้วก็ primer นะครับ ให้เราวน warm ไปที่ฝ่ามือ เวลาเราหมุนอย่างนี้ปุ๊บ มันจะเกิดความอุ่น แล้วมันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยลงไปอย่างบนผิวได้อย่างบางเบา แค่นี้ผิวก็จะ glow มากขึ้น แล้วเราลงประมาณอย่างนี้เสร็จทั่วใบหน้าเนี่ย มันยังดูมี layer ที่หนาอยู่ พี่ป้อมจะใช้แปรงในการเกลี่ยในลักษณะนี้เกลี่ยๆวนๆ เพื่อเป็นการทำให้ตัว primer หรือ illuminator ต่างๆเนี่ยอยู่บนผิวบางเบาที่สุดนะครับ มันต้องกลืนไปกับผิวหน้าเรา แล้วก็ส่วนที่เหลือเราก็ลงมาที่คอได้ ใช้รองพื้นสักนิดนึงดีกว่า Power Fabric ของ Armani มันก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการการปกปิด อันนี้ใช้ได้ทั้งหนาได้แล้วก็บางได้นะครับ ของเขานี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่อง Second Skin การลงรองพื้นที่สวยต้องลงแล้วดูเป็นผิว จะใช้เบอร์ 3 ใช้แค่นี้พอ เวลาเราลงในลักษณะแปรงเราก็ลงแค่ให้ผิวมันดูสว่างขึ้นมาสำหรับผิวที่ต้องการการปกปิดอาจจะเพิ่ม layer ของตัวรองพื้นขึ้นมานิดหนึ่งเพื่อให้เขาช่วยในเรื่องการปกปิด หรือว่าทำให้สีผิวเนี่ยเนียนเรียบเสมอกัน ในลักษณะของการลงนะครับให้เราลงแล้วเราใช้แปรงปาดออกให้เหลือบนผิวเราน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันก็จะทำให้ผิวดูสว่างขึ้นแล้วก็เรียบมากขึ้น แต่ถ้าใครจะถนัดลงฟองน้ำก็ได้นะครับ แล้วเสร็จแล้วเราใช้แปรงในการเก็บงานของรองพื้นอีกทีหนึ่งนะครับ การแต่งหน้าในยุคนี้นะ เน้นการแต่งออกมาจากความรู้สึกของเรามากกว่า ความรู้สึกคืออะไรก็คือสิ่งที่เรามองเห็นนั่นเอง ตั้งแต่การลงรองพื้นเนี่ยจริงๆพี่ป้อมก็อยากจะแบบ setting แป้งฝุ่นแล้วก็ใช้แป้ง two way ก็ได้นั่นคือความรู้สึกที่เรามองเห็นนั่นเอง ก่อนๆนี้เขาจะต้องแบบลงตาม step ที่เราเรียนมา แต่ตอนนี้เลิกไปได้แล้วนะครับให้แต่งจากความรู้สึกของเรานั่นเอง เสร็จแล้วในส่วนของแก้มนะคะอันนี้ 3CE เป็นแบรนด์ที่แบบโดยสีสันละพี่ป้อมจะค่อนข้างชอบเป็นพิเศษ แนวเกาหลีจะทำให้ดูเด็ก แนวฝรั่งจะทำให้ดู glam เพราะฉะนั้นเราเอาเกาหลีผสมฝรั่งมันก็จะเป็น glam เด็กแล้วก็ดูแพงแบบลูกคุณหนูนั่นเอง เวลาลงนะครับให้ใช้วิธีการแต้มเข้าไปที่แก้มแบบนี้ มันเป็นเนื้อ cushion เวลาเราลงไปปุ๊บมันจะไม่เห็น texture ของรองพื้นที่เราลงไปในปริมาณหนาๆเบียดออกเลย ก็เป็นประมาณนี้นะคะ อ่ะเสร็จแล้วเราก็จะใช้แป้งที่ดีที่สุดในพศนี้นะคะ แป้งฝุ่นรัน เวลาเราลงแป้งฝุ่นเราลงแค่ setting บริเวณใต้ตาพอ ส่วนไหนที่เราปล่อยให้เป็นดูเป็นผิวได้เราก็ดูเป็นผิว ลองดูแป้งฝุ่นนี้ลงไปแล้วสีรองพื้นไม่เพี้ยนไม่เปลี่ยน ปิดใต้ตาเพิ่มก็จะใช้แบบนี้ ในส่วนของแป้งนี้พี่ป้อมบอกเลยว่ามันเป็น texture ของแป้ง counter brand แพงๆ ฉะนั้นเนี่ยมันจะได้ texture ของความแพงของแป้งที่ดูเป็นผิว แต่มันสามารถปกปิดได้ อันนี้คือสิ่งที่เป็นสูตรเฉพาะแป้งรัน พอมาในส่วนของแก้มเนี่ยเราก็จะใช้พู่กัน contour ให้ layer ของแป้งเนี่ยไม่หนาดูบางๆ ในส่วนของที่เราจะต้องปกปิดเราก็แตะลงไปตรงนี้ เนื้อแป้งมันจะปิดได้แบบดีมากตัวแป้งรันนี้รองพื้นมาในรูปแบบตลับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถใช้ได้แบบค่อนข้างหลากหลายเราก็จะใช้แป้งเบอร์ 3 นะครับในการแก้ไขรูปหน้านิดหน่อยนะครับ แต่เราจะใช้แป้งสีเข้มในการปัดกรอบหน้าให้ดูกลมกลืน เสร็จแล้วเราก็จะใช้สีอ่อนในการปัดให้มันกลืนไปอีกหนึ่งรอบ เสร็จแล้วเก็บใต้ตาอีกทีหนึ่งเสร็จแล้วสีนี้ <laughs> Gold Rush ดูสักครั้งเยินมากแอนเล็กโพของ Benefit ตัวนี้คือดีมาก มันดูเป็นผิว เวลาเราแต่งหน้าในชีวิตประจำวันเราอย่าใช้เรื่องทฤษฎีการแต่งหน้ามากจนเกินไป เพราะไม่งั้นเดี๋ยวหน้ามันจะดูเป๊ะ อยากให้แต่งจากความรู้สึกของเราก็คือปัดไปเลยง่ายๆ ถ้าเราอยากให้โหนกแก้มสูงเราอาจจะปัดขึ้นมานิดหน่อย ขึ้นจากโหนกแก้มเดิมเขาเรียกการย้ายตำแหน่งของโหนกแก้ม ปัดไฮไลท์ไปเลย Master Chrome ตัวนี้จริงๆ เดิมทีมีขายเฉพาะที่นิวยอร์ก แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าหมดแล้วหรือยัง ตรงนี้เราจะปัดหลอกก็คือการย้ายโหนกแก้มให้มันแบบสูงขึ้น มันจะออกเป็นสีแบบ pink gold นิดๆ อันนี้ตาแก้มปากได้เลย ตัวนี้คือลิปสติกใหม่ล่าสุดของ NARS ที่แบบดีมากแล้วพี่ป้อมก็คือชอบมากเลย เรามาแต่งตานะคะ เนื้อมันบางเบาแล้วก็แน่นมาก ในส่วนของสีตาก็ใช้นี้เลย Lunasol นะครับ ตลับเป็นแบบนี้นะครับ ในส่วนของสีแดงเราก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องแดงขนาดแบบนั้น แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีการแต่งแบบว่าสีอายแชโดว์บอกออกโทนชมพูแดงหรือแดงอมส้มอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้ก็ถือว่าเป็นสีโทนอุ่นนะครับ คราวนี้เราจะแต่งแบบง่ายๆเลยก็คือเกลี่ยแค่ไปที่เปลือกตานะครับ เราก็จะเน้นในลักษณะครึ่งวงกลมตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วเราค่อยๆใช้ส่วนที่เหลือ ค่อยๆระบายไปทั่วเปลือกตา Cosluxe นะคะ มันเป็นดินสอออกใหม่ล่าสุดของนางตระกูลดินสอของเขาแบบดีมาก เรามาทำเป็น soft liner นะครับ วิธีการนะครับก็คือลากจากตรงนี้เลยขนตาเส้นสุดท้ายลากเข้ามา ตึกเสร็จแล้วตรงส่วนปลายนะ ถ้าใครแบบใช้เนื้อดินสอไม่ไหมเราก็ใช้เป็นตัวเนี้ยค่อยๆลากออก แต่คราวนี้เนี่ยเนื่องจากน้องบัวเป็นคนที่มีโหนกแก้มสูง แล้วก็มีกระบอกตาค่อนข้างสูง ถ้าสมมติว่าเราแต่งตาเข้มมาก ตาเขาจะดูลึกแล้วก็ดูเล็ก พี่ป้อมเนี่ยจะใช้วิธีการลากเส้นอายไลเนอร์เนี่ยให้มันยาวออกมาเพื่อที่จะได้พรางความสูงของโหนกแก้มของน้องบัวนั่นเอง เสร็จแล้วเราก็จะใช้พู่กันลากให้มันยาวออกมานั่นเอง เน้นในเรื่องความคมชัดโดยการใช้เนื้อดินสอค่อยๆลากไปอีกก็ได้ เสร็จแล้วเราก็จะใช้อายแชโดว์เนี่ยเกลี่ย ขึ้นมา นี่นะฮะเราก็จะใช้สีที่อยู่ใน palette นี้ สีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นโทนอุ่น ชมพูอมแดง แล้วก็มีส่วนผสมของสีส้ม เพิ่มเข้าไปให้เปลือกตามันดูอุ่นๆนะครับเสร็จแล้วเราก็เน้นความคมชัดนะครับโดยการเขียนเส้น ดินสอเนี่ยเพิ่มเข้าไป เวลาเลือกดินสอต้องเลือกดินสอที่มันแบบเขียนง่ายๆ เขียนง่ายไม่เท่าไหร่มันต้องไม่เลอะระหว่างวันนะฮะปึ๊บตรงนี้เราแตะเข้าไปได้เลย นะครับ เอาแค่แบบสงสัยว่าเหลืองพอ เราก็จะแตะไปเน้นบริเวณกึ่งกลางตาล่างนะครับ แล้วก็ เน้นเป็นรูปวงกลมลงมา ค่อยๆเบรนลงมา โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ ในส่วนของหัวตานะฮะ เราก็จะใช้อันนี้เลย เป็นอายแชโดว์แบบแท่ง มองบน ก็ยังอยากให้คงมีความแวววาวอยู่เพื่อความสดใส อันนี้คือแบบดีมากใช้แตะได้เลยเป็นประมาณนี้ในส่วนของ การเขียนขอบตา ฉันว่าจะไม่ใช้ในส่วนของ teddy แล้วเพราะว่ามันเป็นสีที่ฉันรักมากจริงๆ แต่พี่ป้อมเนี่ยจะมาใช้ในส่วนที่มันเป็น outline ของเส้นของตาล่างนั่นเอง เพื่อที่จะได้ขยาย เรื่องราวรอบดวงตาตรงนี้นะคะให้มันเป็น second line ระหว่างบนและก็ล่างขนานกันไปเลยก็ได้ เพื่อเพิ่มความแบบว่าเก๋ไก๋ slider ลองดูนะครับ เวลาเราเขียน outline ตรงนี้ มันจะทำให้เรื่องราวบนรอบดวงตามันดูกว้างขึ้นนั่นเอง เสร็จแล้วเราก็จะใช้สีอันนี้ มันก็จะเน้นในเรื่องความสนุกสนานแล้วก็สดใส อันนี้ใช้ Marc Jacobs นะคะ เป็นดินสอเขียนขอบตาแบบสีขาวอมชมพูมองตรงลูกแตะตรงนี้นะคะ สวยงามมาก แค่นี้พอจบปึ้งเลย เสร็จแล้วเราก็จะมาเขียน inner liner ในส่วนของหัวตาแค่นี้พอ ที่พี่ป้อมทำให้ดูเนี่ย เราอาจจะสามารถแบบเพิ่มหรือเติมหรือแต่งแค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ใครมีช่วงตาที่โตก็แค่นี้ก็โอเคนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าใครที่มีปัญหาของดวงตาจริงๆ เดี๋ยวพี่ป้อมจะทำเผื่อไว้ให้อีกสำหรับคนที่เวลาลง soft liner ที่มันไม่ใช่สีดำไปแล้ว เส้นตามันก็โตขึ้นมาประมาณนึงแต่อยากให้ชัดหรือเขาเรียกว่า3 layer มันก็ช่วยทำให้ดวงตาเราดูโตได้ ก็ต้องเป็นพู่กันเบอร์ 210 ของ MAC เท่านั้นเป็นพู่กันที่เบอร์เล็กมาก ก็ต้องใช้กับแปรงอันนี้โดยตรง เพราะว่าเส้นมันเล็กมากแล้วก็ปลายของขนพู่กันมันมีความยืดหยุ่นกำลังดี มันไม่เละจนเกินไปแล้วมันสามารถบังคับได้ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เส้นจะต้องเล็กมากเราจะต้องดึงตรงมันนิดหน่อย แค่นี้พอนะครับรับหน้าค่ะลูกตึ๊กดึงขึ้นมา แค่นี้พอ ลองดูนะครับมันก็จะช่วยยกบริเวณหางตาให้มันดูแบบว่ายกสูงขึ้นได้นะครับแล้วก็ให้นางแบบมองตรงลูกมองตรงปุ๊บเราก็จะขยับเส้นขึ้นมาได้นิดหน่อยมันก็จะเป็นซ้อนกัน3ชั้นประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็นเส้นน้ำตาลแดงเส้นแดงเดิมแล้วก็เป็นเส้นดำที่จะช่วยบังคับรูปตาเรานั่นเองคิ้วน้องบัวสวยมากเป็นคนที่ขนคิ้วดีอยู่แล้วเราก็จะเน้นไปที่โครงของคิ้วเดิมที่น้องมีอยู่แตะเงาตรงนี้อันนี้ใช้ของคอสลุกเหมือนกันนะคะแตะเข้าไปตรงนี้ ชอบสีตรงนี้เพราะว่าเขาเป็นน้ำหนักแบบสีออกเทาๆแล้วเป็นเงาเงาเวลาเขียนไปแล้วปุ๊บยังเห็นเส้นของขนคิ้วอยู่เราใส่เป็นโครงไปแล้วเสร็จแล้วเราจะมาในเรื่องความชัดเจนของเรื่องทรงของคิ้วเราก็จะใช้เจ้าดินสอที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้คือดินสอ Run X Pom Vinij ตัวนี้เส้นมันจะบางเฉียบเนียบนิ่งมากเราก็จะแตะฐานคิ้วตรงนี้ แล้วตรงนี้เราก็ระบายขึ้นเราสามารถวาดเป็นลายเส้นได้เลยนะครับตรงนี้มันก็จะเป็นแค่ เส้นของเงาของขนคิ้วในส่วนของขนคิ้วที่มันปักลงตรงนี้เราอย่าเพิ่งไปสนใจมันนะครับใช้นิ้วเก็บขึ้นมาก่อน ปุ๊บตรงนี้แล้วเราก็ลากฐานที่มันแบบชัดเจนการเขียนคิ้วเนี่ยเพื่อที่ให้ลดในเรื่องของโหนกแก้มเนี่ยมันจะต้องมีความยาวของคิ้วพอสมควรนะครับเวลามองในลักษณะของ2มิติหรือการมองหน้าตรงในช่วงของความยาวของคิ้วมันจะเสมอกับความสูงของโหนกแก้มพอดีแนะนำให้เขียนคิ้วยาวกว่าปกตินิดนึงในส่วนของหางคิ้วเนี่ยไม่อยากให้มันแบบคมกริบปล่อยให้เขาแบบเบลอๆฟุ้งๆไปนะครับลองดูนะครับการใช้ฝุ่นอายแชโดว์เขียนคิ้วกับการใช้ดินสอเนี่ยเวลาเขียนเสร็จแล้วเนี่ยมันยังต้องเห็นขนคิ้วลอยอยู่บนฝุ่นอายแชโดว์แล้วก็เนื้อดินสอนั่นเอง ลองดูนะครับความยาวของคิ้วมันจะเสมอกันกับโหนกแก้มแล้วก็มีความยาวของในเรื่องของอายแชโดว์เวลาเราเขียนแบบนี้ปุ๊บมันจะช่วยลดความสูงของโหนกแก้มของน้องบัวได้ในส่วนของคิ้วตรงนี้นะฮะถ้าสมมติว่าเราเขียนเกาะตามกระดูกคิ้วเนี่ยปุ๊บโอ้โหน่าจะเศร้าลงมาทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาถึงจุดตรงจุดเนี้ยเราต้องข้ามผ่านนางไปผ่านตรงนี้ไป Maybelline นั่นแหละ ถ้าเราไม่มีมาสคาร่าเก่าเราก็รวยมากแล้วก็เอาของใหม่มาแล้วกระดาษทิชชู่รูดตัว Maybelline มาสคาร่าตัวนี้มันจะมีสีน้ำตาลด้วย นะคะแต่พี่ป้อมใช้สีดำ อันนี้ก็คือต้นกำเนิดของคิ้วดุ้งก็นี่แหละค่ะเวลาขนคิ้วที่มันตั้งเนี่ยมันไม่ควรแนบไปกับผิวหนังนะครับมันควรจะแบบมีมิติของความฟูของขนคิ้วด้วยนะครับไม่ควรจะแนบกลืนไปกับผิวหนังนะครับคิ้วมันต้องมีมิติที่2ของมันเวลามองด้านข้างมันจะต้องมีความนูนของขนไม่ใช่ว่ามองด้านบนเป็นเส้นขนจริงแต่มองด้านข้างคิ้วมันแนบไปกับโหนกคิ้วไม่ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะใช้สีอ่อนอันนี้ใช้ของชูเวมูระสีของขนคิ้วดูซอฟต์ลง แต่ยังตั้งเหมือนเดิมส่วนความงอตรงนี้พี่ป้อมงอเอง สีของขนคิ้วควรจะเป็นสีที่มันไปกันได้กับเส้นผม เสร็จแล้วในส่วนของขนคิ้วที่มันทิ่มลงนะครับ เราจะใช้กาวแตะที่บริเวณปลาย พอนางเริ่มหมาดปุ๊บ เราจะใช้แปรงในการเก็บ ตรงนี้มันก็จะมีความแบบคิ้วมันก็จะลอยขึ้นมาทันที แล้วเราก็จะใช้แปรงในการเกลี่ย ให้เส้นขนเนียนเรียบ อันนี้นะคะ ไฮไลท์ที่เลิศที่สุดในโลกค่ะ Makeup Forever ใช้กับแปรง It Cosmetics 2 หัว จมูกนะคะ ที่เป็นแกนอยู่แล้ว เราจะเป็นแกนนำกว่าเดิมค่ะ อันนี้นะคะ Real Techniques แล้วก็ Fenty นะคะ สีของเขามันจะไม่เหลืองเกินไป มันก็จะไม่เทาจนเกินไป แล้วมันก็จะแบบไม่แดงจนเกินไป มันก็จะพอดี พอมาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ปุ๊บ เราก็ใช้เผื่อมาตรงนี้เลยนะเราจะเน้นตรงนี้ ให้มันแคบเข้ามาตรงนี้ ในส่วนของสันจมูกที่เป็นไฮไลท์เนี่ยเราจะบีบให้ค่อยๆเล็กลงมา เสร็จแล้วในส่วนของไฮไลท์นอกจากสันจมูกแล้วเนี่ยเราจะใส่เพิ่มตรงนี้ได้อีก ส่วนของปัดแก้มนะคะ สีอะไรไม่รู้แต่เป็นของแถมที่ Sephora นะคะของ Tarte ยิ้มค่ะลูก ลองดูนะคะ พี่ป้อมจะปัดแบบว่าเหนือลูกแก้มของ น้องบัว มันก็จะทำให้โหนกแก้มดูสูงขึ้น พาดขึ้นมาถึงตรงนี้ ยิ้ม ปัดเหนือโหนกแก้มตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการย้ายโหนกแก้มให้ดูสูงขึ้น เรียบร้อย ดัดขนตาแล้วค่ะ วิธีการดัดขนตานะคะ จะต้องแบบว่าดัดให้ตาเปิด พอเข้าไปชิดโคนขนตานะคะเราขยับจากหนังตาขึ้นมาหน่อย เพื่อจะเผื่อพื้นที่ให้เวลาเรากดลงไปแล้ว ขนตามันจมลงไปใน เหล็กกับลูกยางตรงนี้ เสร็จแล้วนะ ในส่วนของขนตาเนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะใช้ตัวมาสคาร่าที่มันช่วยต่อขนตาได้ และใช้ลังโคมก็ได้มันจะต่อความยาวของขนตาได้ดี signature ของพี่ป้อมนะครับ ในส่วนของขนตาล่างเนี่ยจะชอบให้มันเลอะนิดนึง พี่ป้อมจะชอบแตะให้แปรงมันโดนไปที่ผิวหนังใต้ขนตานิดหน่อย นะคะ ตรงนี้มันจะช่วยทำเป็น liner ของตาล่างเราได้ มองตรง เวลาเราปัดมาสคาร่าแล้วขนตาเป็นนางกวัก เราจะใช้วิธีนี้ เอาตูดพู่กันวางรับตาลูก แตะขึ้นมาแล้วเราแปะมาสคาร่าแล้วก็ดันให้เขาโค้งไปกับความโค้งของพู่กัน มันก็จะช่วยได้ โอเค มันไม่เป็นนางกวักละ ขนตานะคะ เราตัดออกมาเราก็ต้องเฉียงออกนิดนึง ในเส้นสุดท้ายของขนตาเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำหน้าที่แทน liner ของเราได้ มันก็จะดึงให้แบบว่า ช่วงตาดูยาวเรียวออกไป การติดขนตาใช่ปะปกติแล้วเวลาติดเราก็จะติดพอดีตา แต่คราวนี้เนี่ยเทรนด์เกาหลีเข้ามาแรง ตรงนี้คือเส้นสุดท้ายของขนตาจริงมันจะอยู่ประมาณนี้ แต่พี่ป้อมจะติดเกินออกมา จากตรงนี้เลยแล้วก็ขยับขึ้นมานิดนึง ตรงนี้มันจะเป็นเส้นบังคับ shape ตาเรา มองตรงลูก ตาก็จะดูยาวขึ้นมาทันที เสร็จแล้วเนี่ยเราแตะแล้วเราก็ดึงเปลือกตาขึ้นมา เอาแหนมเนี่ยจับพู่กันแล้วก็ดึงเปลือกตาขึ้นมา เพื่อให้โคนขนตาจริงมันขึ้นมาติดกับฐานขนตาปลอมนะครับ ในส่วนของปลายหางเราจะปล่อยให้ลอยขึ้นมาตรงนี้นิดนึง แล้วก็ติดตามความยาวของเส้น liner เขา นะคะ ดวงตาก็จะดูยาวขึ้น เราก็จะเอานิ้วแตะตรงนี้แล้วเราก็จะปัดขนตาจริงกับขนตาปลอมเชื่อมหากัน เห็นไหมฮะ ช่วงตามันจะดูยาวขึ้น หลังจากนั้นเราก็จะใช้มาสคาร่าเพื่อเชื่อมขนตาจริงกับขนตาปลอม มันก็จะเชื่อมเป็นเส้นเดียวกันเลย ในส่วนของหางตาเนี่ยเราสามารถใช้ปัดมาสคาร่าเพื่อเพิ่มความยาวได้เลย มองตรงลุก เสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราปัดเนี่ยให้เราเฉียง เส้นออกนิดนึง คราวนี้เราจะปัดให้โหนกแก้มในส่วนที่นูนสูงขึ้นมายิ้มค่ะลูกยิ้ม ปัดหลอกขึ้นมาตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็จะลงในแบบว่ากึ่งครีมนิดหน่อยตรงนี้ พอคราวนี้เนี่ยเวลาเราจะลงอะไรที่เป็น blush ที่มันเป็นเนื้อกึ่ง cream to powder เนี่ยความที่เราลงไปเป็นเนื้อแป้งใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเวลาลงเนี่ยเราจะต้อง warm ให้ดี แล้วก็ใช้วิธีการ tap เราจะ contour แบบนี้ไม่ได้ละ เพราะว่าเดี๋ยว layer ต่างๆ ในจุดที่เราจะลงเนี่ยมันจะหลุดไป เพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีการ tap แบบนี้ เสร็จแล้วจะมาในส่วนของลิปสติกละ เป็นลิปสติกที่แบบมาใหม่ล่าสัตว์เลยค่ะ อันนี้คือดีมากค่ะของนา ตัวนี้มันจะเป็นแบบ matte ที่ให้ความเป็นผิวปากนะคะ เราก็จะใช้2สี เราจะสร้างรูปปากก่อน เสร็จแล้วเราจะใช้นิ้ว tap เนื้อจะบางเบา แล้วก็ดูเป็นผิวปาก ตัวนี้จะบอกว่ามันเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการแบบทา texture ลิปสติกที่ไม่ดูหนา แต่สีค่อนข้างชัดเจน ปุ๊บเราก็จะใช้อีกสีหนึ่งใส่ไส้ในเข้าไปลงไป โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์นะคะ อันนี้จะเป็นของ The Balm เราก็จะเบลอขอบลิปสติกไม่ให้มันชัดเจนนะคะ แล้วเราก็ใส่ไปในส่วนของ ในจุดที่มันเป็นไฮไลท์ เพื่อทำให้ รูปปากเนี่ยดูอิ่มเอิบแล้วก็ดู กว้างขึ้นตรงนี้นะคะ ตำแหน่งของจุดไฮไลท์ก็จะมีทั้งหมด 3 จุดบนปากก็คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงตำแหน่งนี้ แล้วก็ตำแหน่งนี้ นะคะ แล้วเราก็ใช้มือ เราก็จะใช้ดินสอเขียนขอบปากของ MAC นะคะ จะใส่ไปในลักษณะของเวลาแสงตกกระทบจากด้านตรงมาปุ๊บ มันจะมีเงาของความนูนของริมฝีปากบริเวณนี้ แค่นี้พอค่ะ แล้วเราก็แต้มไม่ให้มันชัด นะคะ ในส่วนของมุมปากตรงนี้เราใส่ไฮไลท์ไปแล้วใช่ป่ะ มันจะต้องเป็นอะไรที่มันสูงขึ้นมามาก เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้มันก็จะมีเงาของเขา เราเลียนแบบเงา นะคะแล้วก็จะมีตำแหน่งนี้ที่จะเป็นในลักษณะของเงา เสร็จแล้วสุดท้ายเราก็จะเน้นตรงนี้หนึ่งครั้ง สุดท้ายก็จะเก็บงานด้วยการใช้แป้งสีเข้มในการเก็บกรอบหน้าอีกหนึ่งครั้ง นะคะในส่วนของโหนกแก้มที่เรากลัวที่ว่าโหนกแก้มน้องบัวจะสูงเราก็ปัดทับไปเลยตรงนี้ เพื่อเพิ่มความนวลเนียน หลังจากนี้เราก็จะฉีดสเปรย์น้ำอีกหนึ่งครั้งมันจะทำให้ทุกอย่างกลับกลายเป็นงานผิวมากกว่าเดิมตัวนี้มันจะเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ fix makeup ระหว่างวันได้อีกหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นประมาณนี้เรียบร้อยค่ะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะลุคนี
เรียบร้อยนะคะเป็นปีวัวสดใส
้ ให้น้องบัวแนะนำตัวอย่างเป็นทางการหน่อยค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะสวัสดีนะคะชื่อบัวค่ะพรณัชชาอุปถัมภ์ชาตินะคะ
เป็นยังไงบ้างคะแม่
ก็เป็นแบบสดใสสดใสแต่ครั้นี้ก็จะมีแบบลูกเล่นในการแต่งหน้านิดหน่อยเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความจำเจแทนที่เราจะแต่งแบบโอ้ยสวยงามปกติเราก็มีในเรื่องของ in และ outliner ออกมาแล้วก็เป็นสีไม่ว่าจะขอบตาในขอบตาบนอายไลเนอร์แบบ3ชั้น4ตลบอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เน้นในเรื่องผิวที่สวยแล้วก็ผิวที่เนียนเรียบนั่นเอง
แล้วก็เป็นคลิปเปิดศักราชใหม่ได้ข่าวว่าโทรไปหาแบบหมอลักษณ์เลยใช่ไหมคะหรือว่าผู้ช่วย
ถูกต้อง ไม่ใช่หมอลักษณ์เป็นเลขาของอาจารย์ลักษณ์ชื่อคุณแก้วนพเก้าเราก็เลยถามว่าปีนี้สีอะไรที่ควรหลีกเลี่ยงหรือสีอะไรที่ควรใช้เกี่ยวกับการแต่งหน้าคุณแก้วนพเก้าก็เลยแนะนำบอกว่าสีที่แนะนำให้ใช้เลยก็คือสีเหลืองกับสีแดงแต่มันจะมีสีที่คุณแก้วนพเก้าเขาบอกเลยว่าเราต้องแบบหลีกเลี่ยงเลยนั่นคือสีม่วงและก็สีเขียวเพราะเป็นสีที่อัปมงคลเชื่อไม่เชื่อเราก็ทำไว้ก่อนแล้วเราก็สบายใจอย่างถูกต้องอย่างน้อยเนี่ยถ้า
หลีกเลี่ยง สบายใจมากกว่า
inner เราดีหรือว่า ข้างใน
ก้าวออกจากบ้านแล้วรู้สึกว่าแบบสบายใจ
ถูกต้องรู้สึกว่ามั่นใจทำอะไรมันก็จะดีอยู่กับสติของเรานะมันก็จะเป็นเรื่องดีของเราทั้งหมดนะคะ
นะคะคุณโบรู้สึกไงบ้างคะวันนี้ได้มาแบบเป็นน้องวัวนะคะไม่ใช่น้องบัวเป็นน้องวัวแล้ววันนี้เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้แม่ป้อมแต่งเป็น้เกียรติแห่งวงตระกูลเลย
ได แต่ออกมาก็ดีนะแล้วน้องก็โพสท่าเก่งมากแล้วก็เข้าใจอ่ะความที่ figure เขาดีนะม่อนนะหุ่นเขาดีเวลาจะวางอะไรคือมันสวยไปหมดเพราะฉะนั้นนางก็จะได้วิชาวันนี้ไปทั้ง inner
คู่นี้ แต่วันนี้ได้วิชาค่อนข้างที่จะเยอะมากเพราะว่าแม่บอกละเอียดมากได้ค่ะว่าน้องบัวเนี่ยกลัวเรื่องการแต่งหน้าที่กลัวจะแก่แม่เพราะว่าตัวเองเป็น
เยอะมาก
ใช่
คนที่โครงค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยมีข้อหลีกเลี่ยงเรื่องของการแต่งหน้าไหม
อือหือ
ก็
คะ
ก็อาจจะอธิบายไว้ในขั้นตอนการแต่งหน้าแล้วสำหรับคนที่แบบมีโหนกแก้มสูง หรือว่ามีโหนกคิ้วที่เป็นกระดูกค่อนข้างชัดอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยพี่ป้อมจะทำให้ดวงตาเขาดูลอยขึ้นมาด้วยกันเนี่ยอย่างในต้นคลิปอะค่ะลองไปศึกษาดูนะคะ
ให้น้องบัวฝากผลงานหน่อยดีกว่าค่ะว่าเราสามารถติดตามน้องบัวได้ทางไหนบ้างคะ
นะฮะ
ค่ะทาง IG นะคะ ชื่อว่าพรณัชชาค่ะจุด B ค่ะ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องบัวมากๆที่มาร่วมสนุกกับรายการทอดปลานินนะคะแล้วก็ที่สำคัญต้องขอบคุณคุณแก้วนพเก้าด้วยที่แบบ
อืม ใช่
ให้เทรนในปีนี้มา
ก็คือนางก็ไม่ได้มั่วซั่วนะนางก็เป็นแบบเลขาอาจารย์ลักษณ์หรือว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์ลักษณ์นั่นเองเอาจริงๆนะถ้าเราแต่งหน้าเราแล้วเรารู้สึกมั่นใจโดยเฉพาะ inner ของเราถ้าเราทำในสิ่งที่แบบสบายใจแล้วเนี่ย อะไรอะไรมันก็จะดีไปหมดนั่นเองนะครับก็ ฝากแค่นี้เลย
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามพวกเรานะคะปีนี้นะคะก็จะมีเทรนการแต่งหน้าใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้กับช่อง Pom Vinij ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมดูพวกเรานะคะรายการทอดนะคะทุกวันศุกร์
ครับผม ปานิน
5 โมงเย็นนะคะทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ